สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ มาสอนวิธีการใช้ AVA DASHBOARD Pro เวอร์ชัน1.4 นะครับ สถาบัน AVA เราก็ ทำตัวเครื่องมือ Dashboard มาเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน1.4 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาดูว่าฟังก์ชันทั้งหมดนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ประโยชน์หลักๆ เรามาดูประโยชน์หลักๆก่อนนะครับ ประโยชน์หลักๆของตัว AVA DASHBOARD Pro ตัวนี้นะครับ ก็จะมีการแสดงผลและวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ซึ่งเป็นแผงสีเทาทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวแผงสีเหลืองนะครับ เอาไว้สามารถเป็น Manual Trading นะครับ แล้วก็ตัวสีแดงนะครับก็คือเป็น Auto Mode หรือ EA Mode ก็คือเราสามารถให้ตัว Dashboard เนี่ยครับเข้าทำการเทรดได้หลังจากเราเลือกกลยุทธ์เสร็จแล้วนะครับผม เรามาดูฟังก์ชันที่ 1 นะครับ ฟังก์ชัน Time Zone นะครับ เป็นฟังก์ชันตัวนี้เนาะนะครับ provide ไว้ทั้งหมด 5 ประเทศนะครับ ประเทศแรกคือ Japan นะครับ ออสเตรเลีย ยูโร USA Thailand ก็คือบอกเวลาแต่ละประเทศนะครับ บอกเวลาเพื่ออะไรนะครับ บอกเวลาเพราะว่าปกตินะครับ ธนาคารกลางของแต่ละประเทศนะครับ ใช้เวลาที่ทำการเนี่ยครับเปิดตอน 8 โมงครึ่ง นะครับ ก็จะมีความผันผวนของค่าเงินนะครับ ก็จะมีความแข็งอ่อนหลังจาก 8 โมงครึ่งแต่ละโซนนั้นๆนะครับ ต่อมาครับเป็นฟังก์ชันที่2นะครับ เป็นฟังก์ชัน symbol ตรงนี้เนอะนะครับ คือเราสามารถเลือกสิ่งที่อยากจะเทรดนะครับลงไปใน dashboard ได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้เลยครับว่าเราอยากจะเทรดอะไรบ้างนะครับ ส่วนค่า standard ที่ให้ไว้ นะครับ ก็จะเป็นค่าของ USD ทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้องกับ USD นะครับ ก็คือเป็น major pair นะครับ ก็ตัว symbol นี้นะครับ ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ เราสามารถคลิกตรงนี้นะครับ ก็จะแสดงผลออกมาเป็นกราฟ เป็นกราฟเปล่านะครับ ต่อมาครับเป็นฟังก์ชันที่ 3 ฟังก์ชันที่ 3 ตัวนี้เนาะนะครับ ตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้โชว์ค่า spread นะครับ ก็คือค่าส่วนต่างระหว่างราคา นะครับ ก็เอาไว้โชว์เฉยๆนะครับว่าตอนนี้นะครับ spread ของคู่เงินที่เราใช้เนี่ยนะครับมันห่างอยู่เท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประเภทบัญชี Account ด้วยนะครับว่าของเราเนี่ยเลือกเป็น Classic Standard หรือ VIP นะครับ ต่อมาเป็นฟังก์ชัน Individual Strength Currency นะครับ ก็คือเอาบอกค่าความแข็งอ่อนของค่าเงินนะครับ มีหน่วยวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ คือบอกกันตรงๆเลยว่าค่าเงินของแต่ละประเทศนั้นนะครับ เทียบกับทั้งโลกแล้วนะครับ มีค่าความแข็งอ่อนอยู่เท่าไหร่ โดย 1 บาร์เนี่ยนะครับจะเท่ากับ 20% นะครับ provide ไว้ทั้งหมด 5 บาร์นะครับ ก็คือเต็มที่ 100 คราวนี้วิธีการเราดูนะครับ ตรงนี้ก็มีประโยชน์มาก ๆ เอาไว้ดูข่าว ว่าสมมุตินะครับ USD เนี่ยครับอยู่ 74 แล้วอยู่ดีหล่นลงมาเหลือ 20 ครับ เราก็จะรู้ได้เลยนะครับว่า USD เนี่ยอ่อนนะครับ คราวนี้นะครับเอาไว้ดูข่าวก็ได้นะครับ เอาไว้ดูค่าความแข็งอ่อนของแต่ละวันก็ได้ เราจะปกติเราจะเอาไว้ compare นะครับ เราเข้าไปดูใน finviz.com ใช่ไหมครับ อะไรอยู่ข้างหน้าก็จะเป็นอะไรอยู่ข้างหน้า USD ก็จะแข็งแต่คราวนี้ตัว individual strength currency เนี่ยครับ ก็มีประโยชน์มาก ๆ นะครับ คราวนี้ต่อมานะครับ ฟังก์ชัน main หลักเราเลยครับ ก็คือเป็นฟังก์ชัน trend signal นะครับ คราวนี้นะครับตัว trend signal เนี่ยนะครับ ก็เอาไว้บอกนะครับว่าตอนนี้ค่าเงินนะครับ แต่ละ time frame เนี่ยมันอยู่ขึ้นหรือลง นะครับ ตอนนี้เราใช้เทคโนโลยีเพื่อบอกนะครับว่าตอนนี้อยู่บนเทรนด์อะไร แล้วเราก็เทรดตามเทรนด์นะครับ เลือกกลยุทธ์ก่อนนะครับ แผงตรง time frame ตรงสีเขียวตรงนี้นะครับ เราสามารถคลิกได้ นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นฟังก์ชัน volume นะครับ ก็คือ ราคาเนี่ยครับจะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีแรง ถ้าแรงขึ้นด้วยราคาขึ้นด้วยอันนี้คือขึ้นจริงนะครับ ถ้าสมมุติมันสวนกันนะครับ ราคาขึ้นนะครับ แรงลงนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ volume จะเป็นฝ่ายถูกนะครับ ถ้าเราอยากจะต้องการความแม่นนะครับ ก็คลิก ฟังก์ชัน volume ด้วยนะครับ คราวนี้ตัวฟังก์ชัน ทั้งเทรนทั้ง volume นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ ส่วนฝั่งเทรนเนี่ยจะมีแค่ 2 สัญลักษณ์ คือขึ้นหรือลงนะครับ ถ้าเป็นลูกศรขึ้นก็เป็น up trend นะครับ ถ้าลูกศรลงก็คือเป็น down trend ก็คือมันลงอยู่นะครับ ส่วนมาฟังก์ชัน volume ตรงนี้นะครับ volume เนี่ยครับจะมีทั้งหมด 4 สัญลักษณ์นะครับ ฟังก์ชันขึ้นนะครับ แปลว่าแรงขึ้นแรงมาก นะครับ ส่วนฟังก์ชันเฉียงนะครับ เป็นสีฟ้านะครับ ก็คือเป็น sideway up คือราคาค่อยๆไต่ขึ้นนะครับ คือไม่ได้ขึ้นแรง นะครับ ส่วนสัญลักษณ์สีเหลืองเป็นสัญลักษณ์เฉียงลงนะครับ ก็เป็น sideway down นะครับ ก็คือราคาค่อยๆไต่ลงนะครับ ส่วนสัญลักษณ์ตัวลงก็คือเป็นสัญลักษณ์ลงแรงมากก็คือ down trend นะครับ หลังจากเราเลือกกลยุทธ์เสร็จแล้วนะครับ หลังจากเลือกกลยุทธ์เสร็จแล้วยกตัวอย่างนะครับในตรงนี้นะครับ เวลาเลือกกลยุทธ์เสร็จแล้ว ตรงนี้นะครับก็เราเลือก time frame 15 นาที H4 แล้วก็ M5 นะครับคราวนี้เวลาเลือกกลยุทธ์เสร็จแล้วนะครับ มันจะโชว์มาที่ช่อง Hot Signal นะครับ ตัว dashboard จะแสดงผลหลังจากเราเลือกกลยุทธ์เสร็จแล้วว่า ตอนนี้เราควรจะอยู่ในสถานะ buy หรืออยู่ในสถานะ sell นะครับ ตัวนี้ ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเป็น EA mode นะครับ EA ก็จะเข้าตามช่องตรงนี้นะครับ ว่าตอนนี้มัน buy หรือมัน sell นะครับ ต่อมาครับเป็นฟังก์ชัน manual trading นะครับเป็นฟังก์ชันตัวนี้ขอโทษนะครับ ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ หลังจาก hot signal มันโชว์แล้วเนี่ยนะครับ เรายังสามารถคลิกซื้อเองได้ คือจะเป็นตรงกับฟังก์ชันone click trading นะครับ พอคลิกเสร็จแล้วนะครับ ตัว B นะครับก็คือกด buy คือเราจะต้องการซื้อเองนะครับ ถ้ากด S ก็คือ sell นะครับ ถ้ากดกากบาทนะครับ ก็จะเป็น close all คือปิดนะครับ ปิดสถานะ นะครับพอเราคลิก buy เสร็จแล้วยกตัวอย่างนะครับ คลิก buy เสร็จแล้วตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็นขึ้นมานะครับ ว่าเราสถานะ buy นะครับ ถ้าเป็นกำไรนะครับ ก็มันก็จะโชว์ว่า เรากำไรอยู่เท่าไหร่ก็จะเป็นแสดงผลเป็นสีเขียวนะครับ แต่ถ้าเราติดลบนะครับ เราก็จะโชว์ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ว่ามันจะติดลบนะครับ ก็จะมีตัวเลขติดลบข้างหน้า แล้วก็จะตัวเลขก็จะเป็นสีแดง ส่วนตัวเลขตรงนี้นะครับ เป็นตัวเลขจำนวนไม้จำนวนออเดอร์ของเรานะครับ ว่าเราเปิดสถานะ buy ไปกี่ออเดอร์หรือ sell ไปกี่ออเดอร์นะครับ หรือเรามาดูในตรง total ก็ได้นะครับ ว่าตรงนี้นะครับ ว่า total มันอยู่เท่าไหร่ นะครับ ส่วนตัว H ตัวนี้นะครับเป็นฟังก์ชันtake profit นะครับ stop loss แต่ละคู่นะครับ ซึ่งตัว Pro เนี่ย provide มาให้ด้วยนะครับ ต่อมาครับเป็นฟังก์ชันMM mode นะครับ Money Management Mode นะครับ ก็มีขออนุญาตนะครับ ตัวนี้นะครับตัว lot size ตัวนี้นะครับ ก็ แล้วก็เราเป็นหน่วยการลงทุนนะครับ ว่าเราจะลงทุนเท่าไหร่นะครับ ใส่ lot size ก่อน นะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันพระเอกเราเลยนะครับ ฟังก์ชันหัวใจของการเทรดนะครับ ว่าเราจะลงทุนเท่าไหร่เลือกกลยุทธ์ยังไงนะครับ ต่อมาครับเป็น max order ก็คือเราจะสามารถจำกัดออเดอร์ของเราผ่าน dashboard นะครับ ว่าเราจะเข้าตัว maximum order เนี่ยได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วน repeatable เป็นตั้งค่าความหน่วงของเวลา ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติถ้าเราต้องการนะครับ เข้าออเดอร์ทุกๆ 1 นาที เราก็ใส่ตัวนี้เลข1นะครับ แต่ตัวค่า standard เนี่ยก็ provide มาให้ 999 ก็คือเวลา 999 นาทีนะครับ ส่วนฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ถ้าคนไม่ได้ต้องการเข้าออเดอร์ถี่มากนะครับ ก็ไม่ต้องตั้งมันก็ได้นะครับ ก็ใช้ค่า standard ไปนะครับ ต่อมานะครับ เป็นฟังก์ชัน take profit stop loss แบบ overall close system นะครับ ก็คือทั้งพอร์ตนะครับ ก็จะมี provide ทั้งหมด 2 ระบบนะครับ คือมี take profit กับ stop loss เราจะเขียนเลยนะครับ มี take profit กับ stop loss แต่นะครับที่สำคัญนะครับก็คือมีเป็น 2 หน่วยนะครับ มีหน่วยเป็นเหรียญนะครับ กับมีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมุติเราตั้งค่าในตัวอย่างนี้นะครับ ผมตั้งค่าไว้ที่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ ใส่เลข 5 ตรง take profit นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ผลรวมกำไรของทั้งพอร์ตอยู่ที่ 5 เหรียญนะครับออเดอร์จะถูกตัดให้ทันทีนะครับ ก็คือตัดทุกๆ 5 เหรียญนะครับ ส่วน stop loss นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ ตัดการขาดทุนนะครับ ก็คือลบ 5 เหรียญก็คือให้ตัดออเดอร์ทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนตัว take profit มีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เราก็ใส่ตัวเลขตรงนี้ลงไปนะครับ ตัวอย่างก็คือถ้าเมื่อไหร่นะครับ ตัว overall ผลรวมกำไรของเราทั้งพอร์ตเนี่ยถึง 1%นะครับ ระบบก็จะทำการขายให้ทั้งพอร์ตเลย โดยไม่สนนะครับว่าจะบางออเดอร์ติดลบบางออเดอร์บวกนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ผลบวกของทั้งพอร์ตเนี่ยบวกได้เท่ากับ 1%นะครับ dashboard ก็จะทำการปิดออเดอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วน stop loss ก็มีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ตัวนี้นะครับเราสามารถ adjust ได้ก็คือเราสามารถกรอกตัวเลข สามารถปรับแต่งได้ทั้งหมด สิ่งที่สำคัญเลยก็คือต้องดูดีๆนะครับว่าเราตั้งค่าตรงนี้นะครับ ถ้าตั้งค่า stop loss ต้องเป็นตัวเลขติดลบ ต้องมีสัญลักษณ์ติดลบข้างหน้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์มันจะถึงอ่านได้นะครับว่าเมื่อผลรวมของทั้งหมดเนี่ยติดลบนะครับ มันถึงจะทำงานนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็น overall นะครับของผลรวมทั้งพอร์ต ว่าตอนนี้ผลรวมทั้งพอร์ตเนี่ยมันบวกลบไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ถ้าเป็นผลกำไรก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ส่วนตัวข้างล่างตัวนี้นะครับ 0.102 ตัวนี้นะครับ มีประโยชน์มากๆนะครับ เอาไว้ดูครับว่าตอนนี้กำไรที่เราได้เนี่ยมาหารกับทั้งพอร์ตเนี่ยมันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ปกติเทรดเดอร์เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการคำนวณเปอร์เซ็นต์นะครับว่าเอ๊ะตอนนี้เราเก็บกำไรไปแล้ว แต่ตอนนี้ผลรวมเนี่ยมันได้แล้วทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตัว dashboard ก็จะสามารถ provide ไว้ให้ได้ด้วยนะครับ ต่อมาครับฟังก์ชัน 12 นะครับ เป็น manual close system ก็คือมีปุ่ม 3 ปุ่มนะครับ เอาไว้เรากดเองนะครับ ปุ่มแรกก็คือปุ่ม close all นะครับ เมื่อไหร่ที่เราต้องการปิดทุกออเดอร์ ยกตัวอย่างเช่นเราแบบจะนอนแล้ว แล้วก็ผลไม่ว่าผลบวกหรือผลลบนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่กด close all ทุก order นะครับ จะถูกปิดหมดเลยนะครับ ต่อมาครับปุ่มที่2นะครับ เป็นปุ่ม close profit นะครับปุ่ม close profit ก็คือปิดแต่กำไรนั่นเองนะครับ ปิดเฉพาะออเดอร์ที่กำไรนะครับ ฟังก์ชันนี้ก็เจ๋งมากๆนะครับ ต่อมาเป็น close cut loss นะครับ ก็ปิดออเดอร์ที่ขาดทุนเท่านั้นนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้เป็น manual นะครับ ก็คือคนเราต้องกดเอง ต่อมาครับเป็นฟังก์ชัน 13 นะครับ ฟังก์ชันนี้จะถูกซ่อนไว้อยู่ข้างๆตัว dashboard นะครับ โดยมีปุ่ม S กับปุ่ม H ตัวนี้นะครับ เมื่อเวลาเรากดออกมาแล้ว นะครับ เราก็จะเห็นตัวบอร์ดมันยื่นออกมาข้างๆนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้นะครับเป็น trailing stop นะครับ ก็คือระบบล็อกกำไรนะครับ ตัว TS ตัวนี้นะครับก็มีหน่วยเป็นจุดนะครับ ก็คือเมื่อไหร่ที่ราคานะครับขึ้นไป 100 จุดนะครับ ตัว stop loss จะถูกยกมาที่0นะครับวิธีการอ่านอ่านอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น TS นะครับ ย่อมาจาก trailing stop นะครับ ส่วน TPTS ก็ย่อมาจาก take profit trailing stop นะครับ ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ ผมใส่ตัวเลข 100 กับใส่เลข 0 ไว้นะครับ ระบบนะครับ dashboard เนี่ยครับจะ ทำการเข้าล็อกกำไรนะครับทุกๆ 100 จุดนะครับ เมื่อราคานะครับหลังจากเราเปิด position ไปแล้วไม่ว่าจะ buy หรือ sell นะครับ ยกตัวอย่าง buy แล้วกันนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ราคาเราเปิดออเดอร์ตรงนี้นะครับ แล้วราคาครับมีผลกำไรขึ้นไปแล้ว 100 จุดนะครับ ระบบนะครับตัว dashboard ตัวนี้นะครับจะยกตัว stop loss นะครับขึ้นมากั้นกำไรไว้ให้เรา นะครับ อย่างน้อยออเดอร์นี้ไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับ และเมื่อไหร่ที่ราคากระโดดขึ้นไปอีก 200 นะครับ ไปขึ้นกระโดดขึ้นไป 200 จุดนะครับ ตัว stop loss ก็จะถูกยกขึ้นมานะครับที่ตำแหน่งที่ 100 พูดง่ายๆ ก็คือดักกำไรทุกๆ 100 เหรียญเอ้ย100 จุดขอโทษทีครับ ก็คือจะถูกยกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาครับเป็นฟังก์ชัน individual take profit กับ stop loss ก็คือเราตัว dashboard ตัว Pro ตัวนี้นะครับ สามารถตั้ง take profit เป็นคู่เงินได้นะครับ โดยการเปิดระบบนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตัวมีปุ่มนะครับ เราต้องเปิดระบบถึงจะทำงานนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขตรงนี้นะครับ 200 ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างในรูปนะครับ ผมใส่ตัวเลข 200 ไว้นะครับ เพื่อที่จะให้ take profit เนี่ยอยู่ที่ 200 จุดนะครับ เมื่อไหร่ที่มัน 200 จุดนะครับ เมื่อไหร่ที่มันเปิดออเดอร์นะครับ ระบบ Take Profit เนี่ยจะถูกตั้งไว้ที่ 200 ทันทีนะครับ ตัว SL ก็เหมือนกัน Stop Loss ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มีหน่วยเป็นจุดนะครับ ต้องเปิดระบบให้เป็นสีเขียวด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้เปิดจะเป็นรูปอย่างนี้นะครับ จะเป็นรูปสีเขียวๆเทาๆอย่างนี้นะครับ เราต้องกด ถ้าเราจะใช้งานระบบนี้ต้องกดคลิกตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็น individual take profit นะครับ ต่อมาเป็น account status นะครับ ฟังก์ชันที่ 15 นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันตรงนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันผลรวมนะครับของกำไรเราทั้งหมดนะครับ ก็บอก balance equity นะครับ margin free margin นะครับ แล้วก็ margin level เปอร์เซ็นต์ตัวนี้เราก็จะเห็นว่าการดีไซน์ของตัว dashboard เนี่ยครับ ถูกออกแบบมาให้คล้ายๆเป็นฟังก์ชันของบนแอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเอาไว้ดูเฉยๆนะครับ ต่อมาครับเป็นฟังก์ชันนะครับ EA mode นะครับ ก็คือหลังจากเราเลือกกลยุทธ์เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถให้ตัว dashboard เนี่ยเข้าทำงานได้นะครับ ก็คือจะมีตัว Pro นะครับ จะมีทั้งหมด 2 ปุ่มนะครับ มีปุ่ม O กับปุ่ม C นะครับ ปุ่ม O ก็คือปุ่ม Open นะครับ เมื่อไหร่ที่เราอยากจะให้ Order นะครับ ถ้าอยากจะให้ dashboard เปิดสถานะ Order ให้เรานะครับ เปิดให้นะครับ เมื่อไหร่ที่มันมีสัญญาณตรงช่อง Hot Signal ตัวนี้นะครับ dashboard ก็จะทำการเข้าไม้ให้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการนะครับให้ dashboard เนี่ยปิดนะครับปิดออเดอร์ของเราด้วยนะครับ ก็คลิกตัว close ตัว C ไว้นะครับ dashboard ก็จะทำการปิดออเดอร์ให้เมื่อสัญญาณตรงนี้มันดับนะครับในช่อง hot signal เนี่ยมันดับนะครับ คราวนี้นะครับตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่ 16 นะครับใครที่เคยใช้งานตัว dashboard ตัวเก่าเนี่ยครับก็จะคุ้นๆกับฟังก์ชันตอนเปิดออเดอร์ให้นะครับแต่ตัว Pro เนี่ยมีการปิดออเดอร์ให้ด้วยนะครับก็คือหลังจากเราเลือกกลยุทธ์เสร็จแล้วไม่สนนะครับว่าสถานะในการออเดอร์ของเราเนี่ยจะเป็นผลบวกหรือผลลบนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าอยากจะให้เปิดให้อย่างเดียวก็กดตัว O นะครับถ้าอยากจะให้ปิดให้ด้วยก็กดตัว C นะครับ ต่อมาครับฟังก์ชันที่ซ่อนมากับนะครับตัว Pro ตัวนี้นะครับก็คือระบบแจ้งเตือนของ Line Notify นะครับคราวนี้เราสามารถเซตตัวนี้นะครับเมื่อไหร่ที่ dashboard ทำงานหรือ Hot Signal เนี่ยครับทำงานนะครับมันก็จะแจ้งเตือนข้อความของเราครับว่าตอนนี้ครับยกตัวอย่างนะแล้วกันนะครับว่า ตอนนี้สถานะ EU เป็น buy นะครับมันก็จะส่งมาให้เรานะครับว่ามีการเปิด order buy ให้แล้วนะครับเราก็สามารถใช้ dashboard นะครับ ทำงานได้โดยไม่ต้องมาเปิดดูมันบ่อยๆนะครับ ก็คือเอาไว้ดูนะครับว่าตอนนี้มันทำงานแล้วหรือยังนะครับ ปิดออเดอร์ให้แล้วหรือยังนะครับ ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันที่ 17 นะครับ ก็คือเอาไว้แจ้งเตือนเฉยๆนะครับ ส่วนใครอยากจะใช้งานฟังก์ชันนี้นะครับ ก็มีขั้นตอนการใช้งานแบบละเอียดเลยนะครับ จะส่งเป็นไฟล์แนบไปกับ ตัวไฟล์ dashboard นะครับ ต่อมาเป็นฟังก์ชันตั้งเวลานะครับทำงานของตัว dashboard นะครับ ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ สมมุติผมอยากจะให้เทรดเฉพาะตอนบ่ายโมงครึ่ง ของบ้านเรานะครับ สมมุติผมเทรด EU แล้วกันนะครับ ผมต้องการให้มัน เปิดทำงานตอนบ่ายโมงครึ่งเพราะว่าตลาดเนี่ยครับ ฝั่งยูโรเนี่ยเปิดตอนบ่ายสองใช่ไหมครับ ผมต้องการให้มันทำงานก่อนสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ครับตัว DASHBOARD Pro ก็สามารถตั้งเวลาได้นะครับ แต่คราวนี้เวลาตอนที่จะตั้งเนี่ยครับเป็นเวลาของโบรกเกอร์นะครับ ไม่ใช่เวลาในไทยนะครับ ตัวอักษรนะครับมันจะอยู่ใน Input นะครับ คราวนี้นะครับผมก็เลยทำตารางนะครับ ตาราง บอกเวลาเทียบระหว่างโบรกเกอร์กับไทยไว้นะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้แล้วกันนะครับ ผมต้องการตั้งเวลาในไทยเราจะคุ้นๆนะครับว่าเราสมมุติเราต้องการเปิดประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ ส่วนตัวของโบรกเกอร์เวลาเราไปกรอกตัวเลขนะครับ มันก็จะตรงกับ7นะครับครึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตารางเวลากันนะครับตารางเวลานี้ไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวผมกระเถิบให้นะครับเนี่ยครับตารางข้างบนนะครับตารางเวลาไทยเราก็ดูเทียบไทยก่อนใช่ไหมครับว่าเราจะเอาเวลาไหนนะครับ สมมุติเราจะตั้งตอนตีหนึ่งนะครับ ก็จะตรงกับตัวเลข 19 นาฬิกาของโบรกเกอร์นะครับ ส่วนตัวสมมุติเราจะต้องการตั้ง7โมงเช้านะครับ เราก็ตั้งในโบรกเกอร์นะครับ broker time เวลาตั้งค่านะครับ ก็ไปใส่เลข1ตัวนี้นะครับเราสามารถตั้งเวลาเปิดให้ ทำงานให้ EA มันทำงานเป็นช่วงเวลาได้นะครับ คล้ายๆจ้างเทรดเดอร์ส่วนตัวมาทำงานเป็นเวลา นะครับ เราก็จะต้องมีตั้งค่าเวลาปิดให้มันด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับ 18 ฟังก์ชันเบื้องต้นนะครับ ของตัว AVA DASHBOARD Pro เวอร์ชัน 1.4 นะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ใช้ตัว Dashboard แบบ happy แล้วก็ได้กำไรกันทั่วหน้า ขอบคุณครับ